เอ็ดตะแค่เอ็ดเลย รัดคอซื้อบาทดิ
ท่านอยู่บ้านในเหียไม่รู้จัก
ให้ยาดิ
ไผ่หญ้านั่น
เจ้าเข้า
ผู้พันกับแกมาสามสิบอยู่บ่
แมนไผ่ยา
เพิ่นเอาแต่ไผ่หญ้าเด้ อันแมนแมนเจ้าสังกะสีให้เพิ่นก็บ่เอากระเบื้องให้ก็บ่เอา เอาแต่ไผ่หญ้าอย่างเดียว
มาอยู่นี่ได้ยังมือแล้ว ได้ยัง
มามาต่อนะครับ ไฟใหม่ผู้หลังก็ได้ลงมายากหายากมือขึ้นกับลงมาหอดนับปงกับตีซี แรงมันจะสกล
เราได้แต่หญ้า
ที่เขาจะฟันเอาได้ดอกได้ได้งามตัดออก
สร้างไม่ได้ใช้แต่รับเม็ดเลยวะนี่นะ
คุณแม่ติที่ว่าเห็น
นั่นนั่นนั่น
ขนมนั่นนี่นะ
ปูว่าไผนั่นเห็นเพิ่นขึ้นมาลักษณะใดคะ
แม่นหยังล่ะลูก
เห็นเห็นเป็นลักษณะใดเว้าสู่คนฟัง
ลอยจ้ะลอยแบบพญานาคลอย
อ๋อแบบลอยขึ้นมาเลย คือจังเฮาเห็นอยู่น้ำวัดน้ำว่าบ่ค่ะโตกิ่งเพิ่นนี่คือคือจัง
แบบมันจะเป็นเป็นภาพเลยจ้ะ
เป็นภาพ เป็นภาพคล้ายๆเป็น มีจักเสียนบ่ค่ะ หรือว่าเป็นคนหรือว่าเป็น เป็นเสียนเป็นเสียนค่ะจักเสียนค่ะที่เห็นที่เห็น
ประมาณประมาณสามเสียน
ประมาณสามเสียนเนาะค่ะเนาะค่ะ ที่ขึ้นมาค่ะ ค่ะเห็น อืม
อยู่นี่เดียว
โอ้อยู่นี่เลยมันบ่ค่ะอืมอยู่ตรงกุดปูนี่เนาะตรงตึกตรงตรงกุดปูที่เฮ็ดใหม่นี่ ที่เฮากำลังสิสั่งให้ปูใหม่นี่เนาะ
จ้ะเพราะว่าหมองนี่เป็นหมองของเพิ่นอยู่แล้วแม่
โอ้มองมองของเพิ่นอยู่แล้วอืมค่ะ
อยู่หันกะ
เห็นจักเทื่อแล้วค่ะ
เพิ่งจะเห็นเห็นเลยเห็นหลายเทื่อแล้วจ้ะ
เห็นหลายเทื่อแล้ว
จ้ะอยู่หมองทางบนมันมันสิมีทางเที่ยวของเพิ่นไปมา
โอ้เพิ่นเที่ยวเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมา
แม่จะเที่ยวไปเที่ยวมาของทางเที่ยวเพิ่น
โอ้ค่ะ
ผู้นี้น่ะสัมผัสได้
โอ้เพิ่นสัมผัสได้เนาะ
กับพญานาค
อืมค่ะ ค่ะคันเห็นคันเห็นเทื่อหนาขออนุญาตปูไทยรูปเพิ่นนำเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จังสีมา
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
กินข้าวทุกคนแน่
นี่น้ำทั้งคุณอยู่ครับ
บ่ เอาเอาเอาจังสั่นครับ
ค่ะ
อืมเฮาพยายามแต่แนวกินบ่พอกิน
เพิ่นขึ้นมาตอนตอนที่ที่ตั้งขึ้นแม่จ้ะ
ค่ะ โอ้ ตั้งตั้ง
ขึ้นมาขึ้นมาแล้วมีคนถ่ายรูปแล้วที่นี่ก็เห็น
ค่ะอ๋อ
ค่ะเห็นเห็นขึ้นมาอยู่รอบบริเวณตรงนี้ บริเวณตรงนี้เป็นของเพิ่นอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นบำเพ็ญอยู่นี่
ค่ะ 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 เพิ่นบำเพ็ญอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะบำเพ็ญอยู่นี่มองมองหันกับเพิ่นกับบำเพ็ญคือกันแถวนี้แม่นเบิดเลยสายเพิ่น
อันนี้ โอ้ทางทางโอ้ยเว้าและขนคิงลูกค่ะ
แล้วแล้วตรงนั้นก็โอ้คนคิงลุกคือกันจ้ะทาง
อืมอืม
ค่ะอ๋อ
นั้นก็แม่แม่นสายของเพิ่นอันอันนี้นุ
ค่ะ
ของมันเป็นวัดเก่าแก่แต่ดั้งเดิมอยู่นี่
อืม ค่ะ
แต่ปู่ย่าตายายเพิ่น
เป็นวัดแล้วก็เจ้าของก็เคยบำบำเพ็ญอยู่นี่ใส่
ต
ค่ะ
ชุดขาว
ปอแต่แปดน่ะ
ค่ะอืม
ตอนปอแต่แปดน่ะเพิ่นไปเคาะออกมันสิเป็นเบ้าลูกแก้วอยู่ในหันแต่เพิ่นบ่ทันได้เต็ม
อืม
เพิ่นปูไปเคาะออก
อัน อยู่อยู่นี่มันมันเป็นภูแล้วมันมันจะมีเขาเอิ้นว่าหิน แต่ในหันเขาเอิ้นว่ามันจะมีลูกแก้วในหันจะทุบออกแล้ว
ค่ะ
มันจะมีลูกแก้ว ลูกแก้วอยู่ใน้หัน
โอ ค่ะค่ะ
เขาเอิ้นว่าลูกแก้วพญานาค
ลูกแก้วพญานาคแล้วบัดนี้ อันน้องเคยได้จักเทื่อบ่เคย
เคยได้จ้ะได้ได้หลายเทื่อแล้วอยู่อยู่บ้านอยู่อยู่อยู่นี่บ่อยู่นี่เคยได้อยู่จ้ะ
เคยได้อยู่ โอ้ค่ะห่วยเอามาฝากพรพระรวยจักลูกได้เด้อ
อันคันอยากได้เนี่ยบ่จ้ะ
ค่ะ
ได้ค่ะคันอยากเอาเดี๋ยวสิเอาให้เลยจ้ะ
โอ้ ค่ะโอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เต็มนี่ละ
อยากได้ไว้ไปบูชาจังซี่นะคะอยากได้ไว้ไปบูชา
อ๋อค่ะเพราะว่ามันก็มัน
คือลูกแก้วเฮานี่ล่ะ
มันก็อยู่บ้านพุ่นแหมจ้ะ
คือลูกแก้วเฮา
ค่ะค่ะอ๋อ
มันอยู่บ้าน
นี่อยู่บ้าน
ค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันเนาะค่ะเนาะ
เอากะหน้ามันนั่นนี่ล่ะ
ว่าซั่นก็สิเข้าไปในบ้านอยู่กับผู้พันว่าผู้พันว่าสิพาไปซื้อหญ้ามาเพิ่มจังซี่นะคะ
เออลูกยายคูณ บ่
จ้ะจ้ะเดี๋ยว
น้องมัน
ค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเอา
ไอ้นั่น
ค่ะโอ้ค่ะ
อีนั่นน้องมัน
สาธุค่ะ
อีนั่นน้องมันใหญ่กว่านี้
ค่ะ ก็สิพอได้ไปไหว้บูชาเนาะค่ะเนาะ
อีนั่นมันบ่เป็นหยังมันเป็นหมออยู่โรงพยาบาลไอ้นั่นมันเป็น
ค่ะ อืม
อืมผู้ช่วยหมออยู่โรงพยาบาล
เห็นแม่แม่เพิ่นทายแม่เพิ่นทายเพิ่นเห็นอยู่นี่แม่จ้ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนตอนนั้นน่ะหูเมื่ออยู่บ่
หูเมื่อรู้สึกรู้สึกเห็นสัมผัสได้
โอ้ เห็นเห็นจ๋าๆเลยแมันบ่ค่ะ
จ้ะเห็นจะๆเลย
อันเห็นนี่เห็น
เห็นอยู่ภาพเลาะๆบริเวณตรงที่เพิ่นถ่ายขึ้นตรงนี้ล่ะจ้ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ให้ว่า
สามารถที่จะสัมสัมผัสกับเพิ่นบางเทื่อยามเพิ่นลงมานี่เพิ่นสิฟ้อนนี่ใส่ชุดนี่ฟ้อนงามคือหยังนี่
โอ้ ค่ะ ที่ที่มาที่มาหาน้องนี่เนาะ
จ้ะแม่นจ้ะแบบว่าก็มีองค์พญานาคอยู่แล้วแม่จ้ะนับถือนับถือพญานาคอยู่แล้วแม่จ้ะ
โอ้ค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ มันสิมาโปรดมาผายสิให้โชคให้หมานปู่เฮาอีกบ่งวดนี้เนาะ
จ้ะ อันงวดนี้เพิ่นว่า
อืม
อันเพิ่นบอกว่าซื้อสิบเก้าสิบแปดลงมาเด้อเพิ่นว่า
ซื้อสิบเก้าสิบแปดลงมา
จ้ะเพิ่นบอก
ค่ะเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
จ้ะอันหกตัวน่ะเพิ่นบอกห้าแปดหก
อืม ห้าแปดหก
จ้ะสามตัวเพิ่น
สามตัวห้าแปดหก
แม่นจ้ะ
ห้าแปดหกเด้อค่ะ พี่น้องฟังคักๆเด้อค่ะ ฟังคักๆค่ะแอดก็เพิ่งมี ได้สัมภาษณ์น้องเพิ่นเนาะค่ะน้องเพิ่นเป็นคนที่ว่ามีจิตสัมผัสได้
จ้ะ
เห็นองค์ปู่นี่ดู
จ้ะ
ฮะ
ค่ะบัดนี้องค์เพิ่นนี่สีหยังค่ะเพราะเพราะที่ขาวๆได้บอกว่าสี
สีขาวกับสี สีเขียวจ้ะ
สีขาวกับสีเขียว
จ้ะ
ค่ะ สีคักๆมีสีทองอืม
แล้วก็มีสีทอง จ้ะมีสามสี
สีขาว สีเขียว สีทอง
จ้ะ
ค่ะ โอ้สิบ่ร่วมปูพุ่นบ่เนาะเทิงปูสัตตานาคราชปู
ที่จริง ที่จริงที่จริงเพิ่นอยู่บริบริเวณนี้แหละจ้ะ เพิ่นสิเพิ่นสิอั่นเพิ่นเพิ่นห่มขาวน่ะจ้ะ
ค่ะห่มขาว
แม่นจ้ะเข้าพรรษาเพิ่นก็ห่มขาว
ห่มขาวคือกันเนาะค่ะ
จ้ะห่มขาวคือกัน
โอ้โอ้ค่ะ เป็นบุญเป็นบุญของทาง
จ้ะแล้วก็แล้วก็เคยได้ลูกแก้วเพิ่นพร้อมแหมจ้ะเคยได้
แอดมินเด้อค่ะ ค่ะเคยได้
มื้อมื้อบางบางเทื่อนี่บ่แม่นวันพระดอกจ้ะสิได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดลูก
เจ็ดแปดลูก
จ้ะ
ค่ะ เป็นกลมหรือว่าเป็นเป็นเป็น
เป็นกลมๆเป็นลูกแก้ว
ค่ะ โอ้ เป็นลูกแก้วเลยเนาะค่ะเนาะ
สิลอยมาบ่ลอยมาบ่เพิ่นยังเพิ่นโปรดให้
บ่บ่ลอยเพิ่นสิวางอยู่ตามนั้นเพิ่นแล้วสิได้เอง
ค่ะ โอ้ ว่างอยู่ตามเฮียนเฮานี่เลย
จ้ะเพราะว่าเป็นวังพญานาคอยู่หั้น
ค่ะ ค่ะ เป็นวังพญานาคอยู่หั่น
จ้ะ
ค่ะ โอ
อ้ยู่อยู่นำอยู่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 หลังบ้านก็เป็นบ่อของเพิ่นเพิ่นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเพิ่นเที่ยวไปเมืองบาดาลแหมจ้ะ
บัดนี้ ค่ะ โอ
แล้วก็เคยไปเมืองบาดาลพร้อมเพิ่นพาไปแล้วก็พากลับขึ้นมาส่ง
้ ค่ะ แล้วบัดนี้เป็นจั่งไดค่ะ
อ๋อไป
ไปฮอดเมืองบาดาลนี่เว้า
ไป
เมืองบาดาลมันก็เป็นบ่เป็นจั่งซี้แหล้วจ้ะมันก็เป็นแบบว่ารุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม
สู่แอด ค่ะ
อันมีเพชรนิลจินดาหลายแหมจ้ะ
โอ
อืม
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าคันสิเอาก็เอาขึ้นมาได้แหมจ้ะเป็นบางครั้งบางคราว
้ โอ้ ค่ะอืม
ถ้าเอาขึ้นมาได้ก็คือแบบหลายแล้ว
ไปจักเทื่อเลยเห็นบ้านเพิ่นห้องเมือง
ค่ะ อืม
โอ๊ยไปดู๋แล้วจ้ะไปจนลึงจนกลับ
เพิ่น โอ้
ไปกลับไปนั่นพ่อแม่ก็เป็นอั่นพญานาคอยู่แล้วแหมจ้ะ
จน
ค่ะอ๋อ
อืม
ออกพรรษาเพิ่นอั่นปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิพาไปเมืองบาดาลจ้ะ
ค่ะ
ไปส่งเพิ่นว่าสิกลับไปส่ง
ค่ะ อู้ ค่ะเว้าแล้วขนคิงลุกค่ะ พี่น้องค่ะ
โอ้มีอีหลีเด้
ค่ะเพิ่ง ค่ะน้องเพิ่นแม่น
มีเด้มีเด้มีเด้
ก็คือว่าน้องเพิ่นนี่
องค์ปู่ศรีสุทโธแล้วก็ย่าศรีปทุมมา
ค่ะ น้องเพิ่นก็จบปริญญาตรีแอดแม่นบ่ค่ะ จบจบสูงพอสมควรเนาะค่ะเรียนจบสูง
ค่ะก็จบ
จบสูงพอสมควรเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะน้องเพิ่นก็ได้
ค่ะก็จบ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็
แต่ว่ามีจิตมีจิตไปทางนั้นมีจิตสัมผัส
มีแต่ว่ามีจิตสัมผัสทางด้าน
ค่ะ
ได้เนาะ
ปู่
สัมผัสได้ค่ะแต่กำไลพญานาคเพิ่นยัง
มีจิตสัมผัส
เพิ่นสิไปนอนเล่นอยู่
ตกลงมาให้
แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะแหวนพญานาคก็มีค่ะ
ห้วย
แต่ว่าบ่ได้ใส่อยู่ค่ะอันใส่คนละแบบแต่ว่าอยู่ในกะอยู่ในถุงยามอยู่ในถุงกระเป๋า
ค่ะ ค่ะห้วยมีอันใดพอสิแบ่งพรพารวยนำบ่บัดนี้
เอาไว้อยู่บ้าน
อัน อยู่บ้านไหมค่ะอยู่บ้าน
<laughs> โอ้อยู่บ้านห้วย
อยู่บ้าน
มาหาใหม่หาหน้า
บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้ก็ต้องไปบ้าน
ค่ะ โอ้ได้ได้ได้ค่ะ ได้ได้โอ้ยแอดนี่มากหลายคันว่าเป็น
ข้ามข้ามมันสิใส่ออกมาใส่มาหลายเต็มเบิด
อืม
เต็มเบิดเลยให้
โอ
บ่ต้องเอาไปหลายเอาไปให้
้ หาเพิ่น
เออ
แค่ให้
ถ้า
เออเอา
ปูเห็น
ถ้าจะเอา
มาให้เบิ่ง
ซ้ำนี้
เอาให้ปู่เพิ่นเบิ่ง
เลยบอก
ค่ะ อืมค่ะ
เอามาให้ปู่เบิ่งติ
ว่าบ่ให้เอาไปหลาย
ค่ะ
แมน
โอ้ค่ะ
ใส่อันของอันใดน้ำเพิ่นแน่น่ะ
ว่าอยู่เฮือนมันผูก
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อ่ะอยู่นี่มีอยู่บ่อยู่นี่บ่มีบ่
อยู่นี่อันอันนี้ห้อยไว้ซื่อๆ
ค่ะ
อยู่นี่มันเป็นแต่ของเด็ดมันดอกมันบ่ให้ผู้ใดดอก
ค่ะ อืมค่ะบ่เป็นหยังค่ะเอ่อ
อัน
แต่เฮาบายมันก็บายบ่ให้บายดอก
เฮาเฮาไปยามบ้านน้องเพิ่นแล้วอันใดพ่อเพิ่นเมตตาสงสารแล้วแต่น้องเพิ่นสิเมตตาและสงสารว่าเป็น
ตัวใดก็เขียนไว้อยู่บ่อันเพิ่นเว้า เอาเขียนไว้แน่เด้อ
แมน
สายญาณพญานาค
ได้จำได้
แต่เพิ่นบอกว่าเลขล่างออกสิบแปดเด้อจ้ะงวดนี้
นำกัน งวดนี้แม่นบ่ค่ะ ออกสิบ
แม่น
ส
แปดเลย
จ้ะปัด
าธุเด้อ
ฟันธงเลยจ้ะ
ฟันธงเลยเลขล่างออกสิบแปดให้ว่าล็อกไว้เลยตัวนี้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เพิ่นวางสั่นเลยแมันบ่ลูก
จ้ะเพิ่นว่าแต่ว่ามันอยู่มันอยู่แล้วแหมจ้ะ
แต่ว่า ผู้เทียกับคันเพิ่น
มันอยู่แล้ว
จ้ะ
ได้ว่าก็
เคยเพราะว่าอั่น
ก็ถือผู้เทียน
แม่นจ้ะเคยไปเคยไปกองสลาก
อืม
คันมันได้ว่า
ดู๋ดู๋
โอ้ยค่ะ โอ้ย
ไปกองสลากดู๋กว่าหมู่
ค่ะสาธุ
จนเขาถามว่าทางเที่ยวเจ้าของบ่ว่าซั้นเพิ่นถาม
ค่ะอืม
โอ้ยสาธุ
สาธุสาธุ
ให้ตรงตรงหอนหกตัวจักเทื่อแน่เถอะ
สิบแปดล่างบ่ต้องกลับเลยแม่นบ่ลูก
จ้ะบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเลย ค่ะโอ้
โอ้ยให้กลับน้ำนี้ก็กลับน้ำ
กลับ
ค่ะ
เอาบ่
นี้
กลับก็
เออบ่ล่ะ
อยากกลับก็แล
เนาะแล้วแต่สิกลับบ่
โอ้ย
เอาเออก็แล้วแต่
กลับค่ะเพราะว่า
เนาะ
แนวทางแนวทางแม่ก็ถือว่าสุดยอดคือว่า คือว่าฟันว่าลางนี่เพิ่นว่าสิบแปดอยู่แล้วเนาะลูก
แม่นจ้ะ
พลซาเป็นแบบ
ค่ะโอ้ค่ะ
แต่งวดมันออกเก้าสองเพิ่นยังบอกว่าเก้าสองเด้อบ่ต้องกลับว่าซั่น
จับมันตับแตกสิว่า
โอ้ค่ะ
ออกมาเก้าสองลางอีหลีเลยจ้ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นบอกเก้าหกก็ออกเก้าหกอีหลีจ้ะ
โอ้ให้ให้ว่ามา
ผู้เที่ยวเพิ่นบอกนะกระถือกโยถือกมาคูงวด
มาบอกมาบอกหลานนี่หลายงวดแล้ว
จ้ะหลายงวดแล้วบางคนก็ถือเป็นแสน
หลายงวดแล้ว
ว่าหันปูมาแต่ใส่แสนสองสี่
งวดวางออกสี่สองหันเพิ่นก็บอกเด้
สองสี่ว่าหัน
ค่ะโอ้ย
สี่สองกับ ห้าแปดสามน่ะ
สองทีนั่นมันเป็นจังซี่
ค่ะบัดนี้ทางพี่พรพารวยนี่จังไดก็ขอติด
ซุ่มนี่มาจังหัน
สอยหอยตามหรือว่าขอเพิ่งบารมีนำเด้
เพิ่นนี่เลยไปอันเอา
ได้จ้าแล้ว
อ
เพิ่นนี่เอาเข่าไปให้ย่ากิน
ก็ขอให้การงานนี่รุ่งเรืองแล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็
พอดีให้กินแล้ว
สาธุ
อย่าขัดข้องแล้วก็คิดสิ่งใดให้สมมุ่งมาตรปรารถนาให้ได้สมทุกอย่างที่ปรารถนาทุกอย่าง
พอดีได้ ได้กินแล้วพ
ค่ะ
แล้วก็
นกก็เลยมาห้องสิบ
สาธุ
แล้วก็อีกอย่างก็ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพรพารวยแล้วก็
สี่สิบสี่ซุ่มนี่เลยซื้อขึ้นซื้อ สี่สอง
สุ
สุขพารวยด้วยค่ะ
พร Channel ค่ะขอ
พร Channel
พรชาแนล
ค่ะช่องน้องน้องใหม่อีกจักช่องหนึ่งค่ะค่ะโอ้ยขอบคุณหลาย ๆ ที่แบ่งปันแนวทาง
ค่ะ
เป็นบุญเป็นบารมีที่ได้พบได้พ้อเนาะค่ะเนาะค่ะ
เออได้หอมน่ะกันเด้อเนาะ
ค่ะ
ขอให้โชคหมานสุขุสุขคนที่ได้เห็นคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
พ่อมาเจอ
ค่ะ
ค่ะหนึ่งแปดล่างฟันธงเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นได้ไปกองฉลากดู น้องเพิ่นมีกิจสัมผัสนะคะพี่น้องเด้อค่ะอันนี้ก็พิจารณาซอยกันเนาะค่ะ ขอบคุณน้องหลาย ๆ ค่ะ
แต่กับมันจิตสัมผัสนี่มันแบบว่ามันสิเบาๆคือเฮา
เตยสบรันตริหัตราโยโบสเตตตอโรหันยามัสตาอโรโยมัสตบระหันยมัตระหัตโร
เออ ไป ไปกินข้าว ป้าไปกิน
สตบมตาสปปริอัญจันตโรหันตบระยมตโรเยสบริหันตรบระยตปตโรหจาระตระอนังยตสปริอตยมตโรยโย
สาธุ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 
ปูวา มองนี้อันเฮ็ดอันเฮ็ดอันปูศาลาอีหยังเพิ่นว่าน่ะค่ะเฮ็ดได้เพราะว่าพญานาคมากลางนี่เพิ่นบอกว่าสิบแปดนั่นถูกต้องแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้สา
คันอยากกลับก็กลับได้เด้อเพิ่นบอก
ค่ะ
อันนี้แปลให้ฟังจากภาษาพญานาคเด้อจ้า
ค่ะโอ้ค่ะ
อันเลขล่างเพิ่นว่าขยับกลับก็กลับเพราะว่าอั่นเลขบนน่ะเพิ่นบอกไปแล้วแม่จ้าเพิ่นบอกเลขบนเพิ่นบอกไปแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ที่จริงก็เป็นหลาน หลานปู่เพิ่นมาอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อยู่นี่ก็เป็นที่เจ้าของพร้อม
ค่ะ ก็คือว่าเฮา
คัน เดี๋ยวสิมีของพิเศษให้
โอ้สาธุสาธุค่ะสาธุ
หรือสิเอาอันหรือสิเอาอันนั้นให้อันหนึ่ง
ค่ะ โอ้สา
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้ล่ะได้มื้อนี้ล่ะ
เตียนตัวละ
เขาสาธุค่ะหน่อยสาธุสาธุค่
เดี๋ยวสิเอาให้แน่นอน
เตียนเด้อเตียนเด้อผู้ว่ามีตีนนี่แหล้ว
ะ ค่ะสาธุสาธุ
แตนแตน เพิ่นเพิ่นสิให้ถูกทุกงวด
ค่ะ ให้ถือทุกงวดเล่นบ่ค่ะ
จ้ะ
ค่ะบัดนี้ตั้งแต่เข้าพรรษามานี่เพิ่นบำเพ็ญเนาะค่ะเนาะเพิ่นบำเพ็ญเพิ่นว่าปีนี้เพิ่นว่าสิเอามาให้ลูกหลานได้ปลดหนี้ปลดสินเทิงให้ลูกหลานมีอยู่มีกินนั่นบ่ค่ะ
ค่ะบำเพ็ญ แม่นค่ะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นให้มาแล้วสามโตเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอก
ค่ะ โอ้ ค่ะ
สามตัวนี่บ่
อืมค่ะ
แม่น
อ๋อไอ้โปรดขายในเถินบ่ทันพอนะโมจักเที่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้ว แล้วอีกอย่าง
เดี๋ยวเราก็มี
โอ้เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ถึงเวลาที่จะให้แหวนพจ้ะ
แม่นบ่
ทันทันถึงเวลา เดี๋ยวเมื่อถึงเวลา แต่ว่ามื้อนี้เอาลูกแก้วไปก่อนเนาะ
อ๋อค่ะจั่งใดก็ได้
แต่ว่าลูกแก้วน่ะอยู่บ้าน แต่ว่าข้าจะไปเอาน่ะสิพาไปเอาอยู่บ้าน
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่แต่ว่าคันเข้าไปถ่ายในห้องมันบ่แม่นว่าไม่บ่แม่นว่าบ่ให้ถ่าย แต่ว่า
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
คือความหมายมันอั่นถ้าเพิ่นบ่อนุญาตให้ไผเข้าก็เข้าบ่ได้เดะ
เอ้าเน็ตอยู่เฮือนพุ่นละได้อยู่บ้านแต่ว่าสมัครไว้อยู่พอใส่ได้อยู่บ่
ค่ะ แค่แค่มีวาสนาได้
กดให้แม่แน่
ได้เว้าได้คุยนำนี่ก็ดีใจแล้วเด้อค่ะ
ติดตามแล้ว
จ้ะ
ค่ะเออแค่แค่ส่ำนี่ก็ภูมิใจแล้วค่ะดีใจที่ได้ได้คุยนำได้เจรจาผู้ที่สื่อถึงปู่เฮาได้เรา
เคยไปคำชะโนดพร้อม
ค่ะอืมค่ะ
นี่นี่อันอันนี้ อันนี้ อันนั้นเป็นสัญลักษณ์ของเพิ่นนี่
ค่ะค่ะอืม
เป็นปู่พญานาค
ค่ะ ค่ะเพราะว่าทางช่องก็ดีใจที่ว่าได้คุยกับผู้สื่อกับปู่ได้เพราะว่าเฮาก็เป็นลูกหลานปู่อยู่แล้วจังซี้นะคะเป็นลูกหลานปู่อยู่แล้วไปไสมาไสก็บ่ว่าช่วงนี้บ่ว่าร่างทรงองค์ใดก็อย่าที่เกี่ยวกับปู่พญานาคที่เพิ่นตกทุกข์ได้ยากอยู่ตอนนี้คือว่าเฮาได้เข้าไปหาเพิ่นเบิดแล้วก็ไปซอยให้เพิ่นรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเบิดไหมค่ะตอนนี้คือว่าแอดมินนี่มีหน้าที่ไปกระจายข่าวหรือว่าไปนำตัวดีตัวเด็ดมาฝากพี่น้องเฮาจังซี้นะคะ
เฮ็ดจังไดเขา
ได้บ่เห็นเห็นบ่แม่เห็นไป
เฮ็ดแต่ว่าเฮาเพิ่น
บ่มามา
อยากให้เพิ่นเขาให้เราว่า
อันโทร คันมีเน็ตบ่เดี๋ยวลูกสิจจดให้
สร้างเอ้ยพี่น้องเอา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 กินเอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆ
มามาเขามานี่